ครับผมสวัสดีครับพวกเรายกบ้านซิ่ง Ep 69นะครับผม วันนี้อยู่อำเภอสวรรคโลกครับผม จังหวัดสุโขทัยครับ เป็นงานยกสูง เทต่อเสานะครับผมนะครับ ยกสูงจาก ระดับเก่าขึ้นไป1เมตร20นะครับ เดี๋ยวจะทำการลงเครื่องไม้เครื่องมือครับ นะครับผม พวกเรา standby แล้ว เดี๋ยวมาชมการยกกันนะครับผม ครับผมก็ตอนนี้ทีมงานเราก็ทำการ ดีดขึ้นไปได้ที่แล้วนะครับผมนี่ครับจากระดับเดิม นะครับผมขึ้นไป1เมตรนะครับ1เมตร20นะครับผมเนี่ย บันไดได้ลอยขึ้นไปแล้วเดี๋ยวมาชมการเทเสากันนะครับผม ครับผมตอนนี้ทีมงานเราก็ทำการ ยกและเทเสาเสร็จสิ้นเรียบร้อยนะครับ ขอส่งมานะครับยกบ้านซิ่ง Ep 69ครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ